สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาคมนะครับผมจะพามาอัปเดตบ้านว่าตอนนี้เราทำกันไปถึงไหนแล้วนะครับผมเริ่มจากทางหน้าบ้านก่อนเลยนะครับซุ้มโค้งตัวซุ้มทางเข้าบ้านครับตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟฟ้านะครับก็มีการเริ่มขอขยายเขตแล้วนะครับผม ถัดมาในส่วนของ ทางเข้าบ้านนะครับ จากทางโรงจอดรถนะครับผมก็จะทำเป็น บันไดนะครับขึ้นมา2ขั้นนะครับผมทำเป็นทรายล้างนะครับขอบมนนะครับผมซึ่งจะไหลขึ้นมาเป็นขอบบัวด้วยเช่นกันครับเพื่อเก็บงานขอบกระเบื้องนะครับผมรอยต่อกระเบื้องต่างๆนะครับ ในส่วนของห้องล็อบบี้นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มทำเป็น สีฝ้าลอฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทั้งห้องเลยนะครับเป็นสีฝ้าลอฟสีเทานะครับ ถัดมาในส่วนของห้องโถงครับก็มีการกรุ HMR แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นซุ้ม โดยที่ตัวของแผ่นสีลามิเนตเนี่ยผมให้มาดูตรงแสงนะครับผม นี่ครับที่เราเลือกกันไว้จะเป็น สีนี้เลยนะครับผมตัวของซุ้มแดงของเรานะครับ สวยงามครับเรียบร้อยนะครับผมรอเพียงแค่ตัวของแผ่น ลามิเนตมาติดตั้งนะครับภายใน1เดือนนี่ครับผม ใกล้แล้วครับ ถัดมาในส่วนของห้องครัวครับตอนนี้ก็เริ่มทำประตูแล้วนะครับผมทางเข้ามีการติดในส่วนของลูกบิดแล้วเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นงานบิวของทางห้องครัวนะครับผม ก็มีในส่วนของประตูแล้วก็บาน ต่างๆนะครับ นี่ฮะมีการใช้ในส่วนของการกดกระเด้งในการเปิดประตูนะครับ เปิดบานตู้แบบนี้ นะครับผม ครับแล้วก็ในส่วนของสีของห้องนี้ก็ทำเป็น texture ทำแบบเป็น texture wall นะครับสีเนื้อ ละมุนครับผมเข้ากับห้องครัวมากเลยนะครับ โอเคครับในส่วนของห้อง Y นะครับผมก็เริ่มติดเป็นตัวอลูมิเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นซี่ๆอย่างนี้นะครับเหมือนใน Perspective เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ประตูนะครับประตูห้อง Y นะครับกับทางเข้าบ้านนะครับผม2บานนี้นะครับเราจะติดเป็น digital door lock นะครับผมซึ่งใช้ระบบการคีย์การ์ดกับกดรหัสผ่านในการเข้านะครับผมตอนนี้ก็กำลังจัดซื้ออยู่ครับ ในส่วนของห้องแดงนะครับผมด้านนี้ครับ นะครับผมก็เริ่ม ทำบานเลื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้ครับ นี่ฮะ ก็ สีของตัวลามิเนตที่เอามาติดเนี่ยก็สวยงามนะครับผม พื้นผิวเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีการปิดเก็บงานเรียบร้อยครับแล้วก็เหลือในส่วนของตัวมือจับนะครับผมซึ่งจะใช้เป็นมือจับเป็น มือจับออกมานะครับเราจะไม่ได้ฝังเข้าไป นะครับผมในส่วนของ ทางเข้าสระว่ายน้ำนะครับผมของห้องแดงตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นตัวเบิ้ลเหล็กออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับโดยที่เราจะเอาตัวตะข่ายมาติดตั้งเหมือนเดิมนะครับผมตามในแบบที่อาจารย์เขียนทำมาให้นะครับ ตัวอักษรก็ทำเรียบร้อยแล้วโดยในส่วนนี้ครับผมตัวพื้นแล้วก็ตัวผนังของตัว บ่อนี้ฮะเราจะทำเป็นแบบขัดมันสีแดงนะครับผมใช้ฝุ่นแดงในการทำนะครับตัวอักษรจะเป็นสีดำครับเก็บขอบด้วยสีทองนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ติดตั้งตะข่ายแล้วก็ทำสี นะครับครับมาต่อกันในห้องฟ้านะครับผมตอนนี้เราก็เริ่มกรุตู้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับผมสีของแผ่นลามิเนตเนี่ยก็เหมือนกับใน Perspective เลยครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราก็จะเปลี่ยนจากตัวของโปรเจคเตอร์นะครับเป็นทีวีด้วยนะครับผมเนื่องจากเราไม่ได้ทิ้งสาย HDMI ไว้นะครับ เข้ามาด้านนี้ก็จะมีการกรุแล้วเช่นเดียวกันครับผมเป็นซุ้มโค้งนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการติด wallpaper ใช่ไหมครับโดย wallpaper เนี่ยเราจะใช้เป็นกระเบื้องนะครับผมในการติดตั้ง เนี่ยครับผมลายกระเบื้องที่เราหามานะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับอาจจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเดี๋ยวตอนนี้ต้องลองให้ช่างเขาลองติดให้ดูก่อนนะครับผมว่าเป็นแนวไหนดีนะครับเดี๋ยววิธีการติดตั้งเนี่ยเราก็จะติดตั้งให้แบบ ดูมีมิติขึ้นนะครับโดยการที่เราจะให้มันเลื่อมๆกันหน้าหลังแบบนี้ครับผม เดี๋ยวพอติดตั้งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายส่งไปให้ดูอีกทีหนึ่งครับในส่วนของด้านนี้นะครับก็กรุแล้วเช่นเดียวกันเป็นซุ้มโค้งนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องแป้งนะครับ สวยงามครับในส่วนของแผ่น ลามิเนตเนี่ยก็เป็นลายไม้ธรรมชาติสวยงามครับ หลุมด้านนี้ก็จะเหมือนกันกับห้องแดงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่ม ติดในส่วนของแผ่นเหล็กนะครับผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องรอห้องแดงก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแผ่นโพลีนะครับสีฟ้า นะครับผมสวยงามมากครับโดยการติดตั้งเนี่ยเราก็ติดตั้งโดยการที่เราจะทำกรอบขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็เอาแผ่นโพลีเนี่ยติดตั้งเข้าไปนะครับเพื่อกันฝนเพิ่มแสงสีให้กับห้องสีฟ้าของเราห้องนี้ครับในส่วนของทางขึ้นชั้น2นะครับผมก็ ทำการทาสีล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นสีล้อเคลือบกากเพชรนะครับผม แล้วก็จะมีการตัดกันด้วยตัวของสีล้อสีเทานะครับเหตุผลที่ทำแบบนี้ครับทำให้ตัวของการ์ดบล็อกเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกันตกนะครับผมก็จะมีการทาสีเป็นสีไม้เรียบร้อยแล้วครับสีไม้สักสวยงามมากนะครับผมเล่นลวดลายไหลยาวเลยครับด้านนี้เช่นเดียวกันครับแต่นี้ปิดโปรเทคไว้นะครับผมกันเกิดรอยนะครับ จนมาถึงด้านนี้เช่นเดียวกันครับก็จะทำเป็นสีลายไม้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเหล็กตัวนี้ นะครับ แล้วก็ สังเกตก็คือจะเห็นได้ว่าเราจะทำในส่วนของราวกันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้ในส่วนของ ตัวไม้คอนวูดนะครับในการทำแล้วก็ทาสีเป็นสีไม้เพิ่มเติมนะครับผมเวลาแสงออกเนี่ยก็จะเห็นตัวลายไม้ชัดเจนนะครับสวยงามมากสำหรับราวกันตกก็จะเหลือเพียงแค่สำหรับตัวกระจกนะครับผมที่จะมาติดตั้งซึ่งช่างกระจกก็ได้มาวัดพื้นที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องชมพูนะครับแล้วก็เริ่มทำการติดตั้งบานประตูเลื่อนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับห้องน้ำ นะครับผม นะครับ สวยงามมากนะครับผม สำหรับบานประตู ยังติดตั้งไม่เรียบร้อยนะครับ เรามาติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถัดมาในส่วนของห้องน้ำตาลนะครับ ห้องนี้ก็เริ่มมีการกุ เยอะแล้วเหมือนกันนะครับผมเช่นด้านนี้ครับ กรุสำหรับโซฟานะครับเป็นซุ้มโค้งแบบนี้เลยนะครับผม ด้านในห้องก็เริ่มมีการกรุแผ่น HMR แล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับผมก็กุยาวเลยแล้วก็หุ้มเสาด้วยนะครับผมจะทำเป็นชั้นวางเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับด้านนี้ก็จะ ติดแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับหัวเตียงนะครับแล้วก็ตัวหินวีเนียร์ต่างๆก็จะมาติดตั้งตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประตูบานเลื่อนตรงนี้นะครับก็จะติดตั้งบางลานเอาไว้แล้วนะครับผมก็ใกล้จะติดตั้งบานประตูแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับห้องน้ำตาลนะครับ ถัดมาในส่วนของ ทางขึ้นนะครับชั้น3ห้องนอนชั้น3เนี่ยก็จะเริ่มการติดตั้งในส่วนของ ตัวอลูมิเนียม แล้วนะครับผมตัวสแตนเลสนะครับผมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็วัดระยะที่ใช้สีสแตนเลสเงินแบบนี้นะฮะก็เพื่อให้มันล้อกับทางของไฟชั้น3นะครับที่เป็นเงินเงินหลายๆแบบนี้นะครับช่างกระจกก็มาวัดพื้นที่แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับการอัปเดตบ้านในวันนี้ก็เท่านี้ครับ